ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ແກງເຫັດສູດໃໝ່ ແກງໃນຕະຫຼາດເນາະ ແກງເຫັດເຟືອງບ້ານເຮົາ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ. ນ້ຳຈາກພູເຂົາ. ໂອ້ ໂຕນີ້ຄືໃຫຍ່ແທ້ວະ. ອຸ້ຍ ສີຂາວກໍມີເນາະ. ສີຂາວ ສີດຳ. ໂອ້ ໂອ້ ໂທ້ ໂຕນີ້ ປາດໂທ້ ໂຕສີຂາວກໍໃຫຍ່ວະ. ປາຫຼາກສີກໍມີ ຫຼາກສີກໍມີ. ໂອ້ ອ້າວ ຫົວປູກໍມີ. ໂອ້ ໂຕດຳກໍໃຫຍ່ວະ. ໂອ້ໂທ້ ຕົວດຳກໍໃຫຍ່. ນີ້ ໄປໃສເບິດລະ? ຫຼິ້ນນ້ຳສະບາຍໃຈເລີຍ ນ້ຳຕົກພູເຂົາ. ນີ້ກຳລັງແກງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ ລົດດີ ບໍ່ແມ່ນຊູລົດເດ້ ລົດດີ ດີແລ້ວບໍ່ໄດ້ຮ້າຍຜູ້ໃດເນາະ ລົດດີກໍເລີຍໃສ່ຊື່ໃຫ້ ພໍ່ຄົວຄົນເກົ່າ ເຮັດ ແກງເຫັດ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປເບິ່ງມັນນີ້
ເບິດແລ້ວຜັກຕິວນະ.
ເອົາມາບັກຫຼາຍໆ ມັນເບິດ.
ໂອ້ ແກງເຫັດຟາງ.
นี่
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว สุกเรียบร้อย รับประทานได้เลย เห็นบ่
10 บาทเลยจ้า
เลือกเลยครับ 10 บาทครับ 10 บาท
ต้นหอมอย่างเดียวได้ไหม
พร้อมเสิร์ฟแล้วตอนนี้อาหาร พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน รับประกันความแซ่บ
แซ่บเตะก้น
บ่แซ่บเตะก้นพ่อครัวเลยเนี่ย เนี่ย เออ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายพุ้นนะ นี่ โอ้โห นี่แหละสถานที่กินแต่ละมื้อ มีพ่อครัวใหญ่มากินนำมื้อนี้ ป๊าดโธ่ นักกีฬาฟุตบอลไปชิงถ้วยได้หลายถ้วยแล้วมันว่า นี่เด้ นี่ถ้วยนะ
รองเท้าขาดไม่มีที่ไหนรับเย็บ
แกงเห็ดถ่าเลยมื้อนี้ เพื่อสิได้มีแฮงไปชิงต่อมื้อนี้ มื้ออื่นแหม แซ่บบ่เฮ้ย
ยังไม่ได้แตกอยู่
<laughs>
มากินด้วยกันเถอะ
ก็กินเป็นตาแซ่บไปกว่าแหละ
เข้าแต่มื้อใดนี่
มื้อวังกินนี่เด้
เอายัง
ข้าวเหนียว
แม่
อะไร ไหนดีครับ
พริกไทยไม่มี มากินข้าวนำกันเด้อนี่ แกงเห็ด
ด้วยแล้วพอเสียมีเนาะ ด้วยแล้ว กินเบียร์ดีกว่าเนี่ย เป็นเปรี้ยวตัวใช่
กินข้าวไปนำ แนมเบิ่งผู้สาวไปนำเนาะนี่ โอ้ เจ้านี่ บ่ธรรมดาแท้เนาะ
ไป เออ กูเล่นแต่หำกู
หมอหนึ่งเล่นแต่บอล หมอหนึ่งเล่นแต่หำ เอ้า หมอหนึ่ง <laughs> พุ้นนะ กินคำใหญ่ๆ ว่าสิมีแฮงหยังวะ น้อยตัวเบิดแฮงใด
ซื้อข้าวเหนียวมาเลยนะ
ข้าวเหนียวบ่มีหยังวะ
ตลาดบ่มีข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียว
เออ ไปเลาะมาแล้วเนี่ย ก็ได้แต่ข้าวนี่ละมานี่ พี่น้องเอ้ย มันขายดีเหลือหลายพี่น้องเอ้ย เหลือหลายค่ะ ขนาดพุ้นยังเต็มข้างล่างอยู่ข้างล่างพุ้นนะ ป๊าดโธ่
หมอยังมาถือหมอเนี่ย
มากินข้าวพี่ เออ
มาทำไมเนี่ย
เตะบอล เตะบอลมาพี่ นะครับ
เตะที่ไหนอ่ะ
สานิเวศ 2 ระยะ 3
ไม่มีคนไปเตะนู่น แต่ละกลางจังหวัดนู่น
โอ้โห
เมื่อเช้าไปเตะสวนรถไฟ
ลงทุนที่ผายเลย
แกงเห็ดไหมบ้าง
มามากินข้าวมา
เอาเลยเอาเลย
ก็บอกแล้วว่าไปชิงถ้วย
เออเรียกว่าบอลเดินสาย
ใช่
เดินสายอย่างเดียวเลย ไม่ได้เล่น
มันหยุด2 วันเนี่ยเตะมันเต็มที่ไปเลยเช้าเย็นไปเลย
อ่า
กว่าจะหยุดงาน
เต็มที่ก็วัดกับพวกพม่าฮะ
อืม
เฮียเขามาเตะขาหัก
เออ
พม่าไม่ใส่รองเท้าด้วยนะ
ใส่สตาร์ทเหยียบมากเลย
ไม่กลัว
ไปเอามันเล่นแรง
ลูกสอน
ก่อนรุ่นเหรอ
เอาอะไรครับเลือกเลยครับผม
ดูกับย่างเลยครับ
เอาลูกนี่
แดงเต็มคอเลยเหรอ
มะละกอใหญ่
ไม่ใช่ครับ
10 บาทเลยครับ10 บาท กินข้าวไปด้วยขายของไปด้วย
มีคนแก่แค่
เบิ่งใกล้ๆคักๆเฮ็ดหยังพี่น้องโอ้แซ่บหลายแซ่บหลายเกลี้ยงเอิดเติดเลยเว้ย
ได้กระเทียมน้ำอยู่เดี๋ยว